เอาละฮะวันนี้เราอยู่กับ Skibidi Toilet ที่เป็น What If จะเป็นยังไง ถ้า Titan TV Man ได้รับการอัปเกรดจากเทคโนโลยีของพวก Astro ในตอน Skibidi Toilet 77 Part 1 ครับคำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ @dydderfloutin เปิดฉากมาเราจะเห็นตัวของ Camerawoman ที่พยายามเดินเผชิญหน้า กับตัวของ Astro Toilet ที่บุกมาที่ฐานทัพครับ ซึ่งเธอจะเดินไปอย่างช้าๆ ก็จะใช้ jetpack เพื่อพุ่งตัวขึ้นไป ตัวของ Astro Toilet ก็ไม่รอช้า เตรียมชาร์จกระสุนปืนและยิงใส่ตัวของ Camerawoman ครับ แต่คนที่มาช่วยเธอเอาไว้ ก็คือตัวของ TV Woman นั่นเอง ที่พุ่งเข้ามาช่วยไว้ได้ทันเวลา ทั้งสองถลายลงมานอนกองกับพื้น ก่อนที่ตัวของ TV Woman จะวาบตัวของ Camerawoman หนีไปครับ ส่วนคนที่โผล่ออกมาจากนั้นจะไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นตัวของพี่โพลี่หรือว่าลา TV Man ของเรานั่นเองครับ ที่ได้เทคโนโลยีของพวก Astro ไป ซึ่งโผล่มาถึงก็โชว์เท่เลยครับ ตัวของเขาพยายามจะปกป้องพวก Skibidi Toilet ก็เลยบอกให้พวก Skibidi Toilet รีบหนีไปครับ แต่ในจังหวะนั้นเอง ตัวของ Astro Toilet ก็ยิงกระสุนมา โดยพลังของแขนกลที่ได้มาจากเจ้า Detainer Astro Toilet ก็ทำให้พี่ลา TV Man รับกระสุนเอาไว้แบบชิวๆเลยแหละครับก่อนที่จะหันกลับมาแล้วปล่อยกระสุนกลับคืนไป ซึ่งตัวของ Astro Toilet ก็ไม่สะทกสะท้านเลยครับ แถมยังพุ่งเข้ามาทางของพี่ลา TV Man เพื่อเตรียมจะกวาดให้เรียบ เอาแบบดับเครื่องชนไปเลย ซึ่งแน่นอนครับว่าจอของเราก็คือฝ้าไปเลยครับพอหน้าจอกลับมามองเห็นอีกครั้ง ตัวของ Astro Toilet ก็จะยิงมาเสริมอีก แต่ว่าจะมีคนมาช่วยเรา คือเห็นดาบสีม่วงเล่มนี้แล้ว ไม่ต้องบอกเลยครับว่าใคร เป็นตัวของ Titan TV Man แน่นอนครับ ตัวของ Astro Toilet หยุดยิง และหันไปมองทางด้านของ Titan TV Man ที่ผมขอบอกเลยว่า อย่างเท่แถมมีแขนของ Detainer Astro Toilet อีก นี่มันเกินไปแล้วโว้ย นี่แกนกลางก็ดูดพลังงานได้นะ แถมยังเอาแขนพวกนี้จับพลังงานได้อีก บอกเลยว่าเฟี้ยวสุดๆไปเลยครับ ซึ่งมาถึงเจ้า Astro Toilet ก็จะยิงใส่พี่ Titan TV Man ไปก่อน เปิดก่อนได้ปูดครับ งานนี้พี่ Titan TV Man ก็เอาแขนมารับเอาไว้ แบบชิวๆเลยครับ จากนั้นก็ชาร์จแกนกลางและยิงใส่ไปหนึ่งทีตูมคือมันแรงมากนะครับ เจ้า Astro Toilet ที่โดนเข้าไปก็ฉุนขาดเลยฮะ พุ่งใส่ตัวของ Titan TV Man แบบเร็วๆ แต่ถึงจะเร็วแค่ไหน ตัวของ Titan TV Man ก็หลบได้ครับ เจ้า Astro ก็เลยเอาปากกัดหัวของ Titan TV Man เอาไว้ แต่โดนลวกปากไปสิครับ แถมยังโดนฟันซ้ำเข้าให้ ก่อนที่ตัวของ Titan TV Man จะใช้แขนดึงหัวให้ยืดขึ้น จากนั้นก็ใช้ดาบฟันฉับเรียบร้อยครับ คือถ้าไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตเลยครับช็อตนี้ แถมพี่ Titan TV Man จะโยนหัวทิ้งไปซะด้วย อย่างเท่แต่จังหวะนั้นเองครับ การต่อสู้ยังไม่จบ มีกระสุนปืนปริศนายิงมาใส่ด้านหลัง แต่บอกเลยว่ามันไม่ได้ผลครับ barrier มันมาจากไหนวะเนี่ย คือมี barrier กันรอบตัวเลยเหรอ อันนี้จะเก่งเกินไปปะวะ ซึ่งคนที่ยิงมาก็คือเจ้า Astro Toilet ตัวนี้ครับ แถมตัวของมันยังกำเริบเสิบสาร ยิงมาต่ออีกนัดหนึ่ง งานนี้พี่ Titan TV Man ก็ใช้แขนของ Detainer Astro Toilet รับลูกพลังงานเอาไว้ ก็จะปาสวนคืนไปครับ เอาเรียบร้อย ปืนพังไปหนึ่งข้าง แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจักรวาลนี้ พวก Astro มันหัวร้อนง่ายอะไรขนาดนี้ครับ พอโดนโจมตีสวนไป ก็จะหัวร้อนพุ่งเข้าใส่ ซึ่งตัวของ Titan TV Man ก็จับเอาไว้ได้ จากนั้นก็ทุ่มลงกับพื้นไปหนึ่งทีครับ ก็จะต่อยหัวซ้ำไปหนึ่งทีหมวกหลุดเรียบร้อย จากนั้นพี่แกก็ปลดอาวุธก่อนเลย ก็จะใช้แกนกลางเพื่อเผาหัวของเจ้า Astro Toilet จนดำไปเป็นตอตะโกเรียบร้อยแล้วแหละครับ ซึ่งตัวของพี่ Titan TV Man ก็จะหันมาบอกกองทัพของพวก Cameraman ว่าถ้า titan cameraman อยู่ เขาก็คงไม่อยากให้กองทัพนี้ต้องตุยเย่ด้วยศูนย์เปล่าครับ Titan TV Man ก็เลยบอกให้กองทัพของพวก Cameraman รีบถอยออกไปซะ ตั้งแต่ยังมีโอกาส แต่ในจังหวะที่ยังคุยกันไม่จบ ตัวของ Astro Toilet อีกตัวนึงก็โผล่มา และยิงกระสุนใส่พี่ Titan TV Man เข้าเต็มๆแต่ไม่เหลือจะโดน งานนี้คือไม่โดนสักลูกครับ แต่ถึงแม้ว่าตัวของ Titan TV Man จะโยนกระสุนกลับไปได้ ตัวของ Astro Toilet ตัวนี้ก็พลิ้วเอาเรื่องครับเรียกได้ว่าหลบแบบดิจิตอลก็จะพุ่งเข้ามาปาดชนด้วยความเร็วสูง เอาอีกแล้วไอ้พวกนี้มันหัวร้อนง่ายเว้ย ยิงไม่โดนหรือโดนโจมตีก็พุ่งอย่างเดียว แถมพุ่งไม่โดนด้วยนะ พุ่งลงสองรอบ ไม่โดนอะไรเลย และถึงแม้จะเป็นรอบที่ 3 ก็ยังไม่โดนอยู่ดีครับ คราวนี้มันก็เลยมาเหนือครับ ยิงเลเซอร์ใส่ซะเลย โดนแน่นอน ตัวของพี่ Titan TV Man ที่ไม่กางโล่ barrier รับ แถมยืนรับเลเซอร์แบบเต็มๆ ซึ่งก็ไม่สะทกสะท้านอะไรเลยครับ แถมตัวของพี่แกยังใช้พลังวาร์ปแบบความเร็วสูง คือไม่ต้องมีควันแล้ว วาร์ปแบบตรงๆอย่างนี้เลย เฮ้ยพลังอะไรวะเนี่ยอย่างเท่ อ๋อ มันไม่ใช่พลังวาร์ปครับ แต่เป็นการโจมตีด้วยความรวดเร็ว คือเหมือนปาดดาบไปด้วยความเร็วสูงอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วคือเจ้า Astro Toilet ที่โดนไป คือหลุดเป็นชิ้นๆเลยครับ อย่างโหด ก็ที่ตัวของพี่ Titan TV Man จะพุ่งโผล่มา act หน้ากล้องแบบเท่ๆ แต่ในตอนนั้นเองก็ได้มีควันวาร์ปโผล่ขึ้นมากลางถนนครับ ตัวของพี่ Titan TV Man ก็เลยก้มลงไปดู ซึ่งคนที่วาร์ปมาที่นี่ก็คือตัวของ TV Daddy ครับ ซึ่งพอมาถึงเขาก็ได้บอกให้ Titan TV Man รีบกลับไป แต่ดูเหมือนสถานการณ์ตอนนี้ Titan TV Man น่าจะหนีไม่ได้เลยครับ เพราะกองทัพของพวก Astro Toilet คือโผล่มาเพียบเลยครับ ซึ่ง Titan TV Man ก็โชว์เก๋าเลย ไปท้าทายพวก Astro Toilet เลยครับ เอาคนที่คู่ควรมาสู้กับข้าสิวะ ซึ่งพอไปท้าทายแบบนั้น เฮียแกก็เปิดตัวเด็ดเลยนั่นมัน Juggernaut Astro Toilet เลยนะเว้ย คือไอ้คลิปที่ทำไปก่อนหน้านี้ที่ Titan TV Man ตายพันครั้ง มันยังวนอยู่ในหัวผมอยู่เลยครับ อันนี้คือโดนอัดน่วมเลย แล้วมาในคราวนี้ดูเหมือนจะ rematch เลยครับ มาดูซิว่าตัวของ Titan TV Man ที่ได้รับการอัปเกรดมาจะชนะ Juggernaut Astro Toilet หรือไม่ มาถึงพี่แกก็พูดประโยคเดิมเลยครับ แกไม่มีทางหนีแล้ว โอ้โห flashback มาเต็ม เหมือนได้ยินประโยคนี้มาพันรอบเลยครับ แต่ใน part ที่ 1 ก็จะจบลงแค่นี้ เดี๋ยวเราไปต่อที่ part ที่ 2 ครับ ตัดมาที่ part ที่ 2 หลังจากประโยคเดิมๆของ Juggernaut Astro Toilet ที่ผมได้ยินมาเป็นพันครั้ง คราวนี้ตัวของ Titan TV Man ก็ปากดีท้าสู้เลยครับ ซึ่งตัวของ Juggernaut Astro Toilet ก็จะเป็นฝ่ายเปิดก่อน และคือต่อยโคตรแรง ต่อยจนตัวของ Titan TV Man กระเด็นไปไกลเลยครับ ถึงกับต้องเอาดาบปักพื้น เพื่อชะลอความเร็วเลย จากนั้นตัวของ Titan TV Man ที่ลุกขึ้นมาได้ ก็ชาร์จปืนที่แขนของเขาเพื่อยิงกลับไปอย่างรวดเร็วครับ แต่ตัวของ Juggernaut Astro Toilet ก็กางโล่ barrier กันกระสุนเอาไว้ ซึ่งไม่สะทกสะท้านเลยครับ แถมยังยิงกระสุนของตัวเองกลับมา คราวนี้ Titan TV Man ก็กางโล่รับไว้บ้าง ตู มจอซ่าเลยครับงานนี้ เล่นสมองอะไรไม่เห็นเลยพี่ Point of View ของเราพอตัวของพี่ Point of View ได้สติกลับมาอีกครั้ง พี่แกก็นอนกองกับพื้นเลยครับพอเงยหน้าขึ้นมาดู คนที่เสียเปรียบตอนนี้ ก็คือตัวของ Titan TV Man ครับที่โดน Juggernaut Astro Toilet บินมาซัดหน้ารัวๆคือต่อยชนิดที่ว่าต่อยจนแทบจะจมดิน ต่อยจนฝุ่นตลบอะครับ แต่เฮ้ย มันไม่ใช่ฝุ่นเว้ย มันคือควันวาร์ปที่พี่ Titan TV Man เปิดเอาไว้ครับ ซึ่งควันเนี่ยมันก็บดบังสายตาทำให้ Juggernaut มองไม่เห็นว่าในนั้นเกิดอะไรขึ้น ตัวของพี่ Titan TV Man ก็เลยใช้จังหวะนี้ ในการกระโจนออกมาจากควันวาร์ปและเข้าโจมตีด้านหลังของ Juggernaut Astro Toilet ซะเลยตูมคราวนี้ตัวของ Titan TV Man พลิกมาเป็นฝ่ายโจมตีบ้าง ก็เอาดาบสับหน้า Juggernaut รัวๆครับ ซึ่ง Juggernaut ก็ไม่ยอม พยายามยิงสวนกลับคืนมา แต่ดูเหมือนจะไม่ได้ผลครับ Titan TV Man ปาดหน้าซ้ำไปอีกหนึ่งที ซึ่ง Juggernaut ก็ใช้จังหวะนี้ในการเอาหัวโขกตัวของ Titan TV Man ครับจน Titan TV Man เสียหลักกระเด็นออกมา ก่อนที่ตัวของ Juggernaut Astro Toilet จะชาร์จพลังงานไว้ที่ปืน แล้วก็ยิงออกมาใส่ตัวของ Titan TV Man ครับ Titan TV Man ที่กำลังถลายไปไกล ก็ได้เอาแขนของ Detenor Astro Toilet ที่เหลือมาคว้ากระสุนของ Juggernaut เอาไว้ได้ครับ จากนั้นก็ปล่อยกลับคืนมา ซึ่ง Juggernaut ก็กางโล่ barrier คราวนี้ Point of View ของผมจอดำอีกแล้วครับ คือต้องบอกเลยว่าปืนของ Juggernaut เนี่ยโคตรแรงเลย ระเบิดแต่ละทีหน้าดำตลอด แล้วคือพอภาพกลับมา Juggernaut Astro Toilet คือโดนแรงระเบิดเพิ่งลุกขึ้นมาหมาดๆเลยครับพอมา part 2คนที่หัวร้อนกลับไม่ใช่ตัวของแอสโตเลยครับ แต่เป็นตัวของพี่ Titan TV Man ที่หลังจากเห็นว่าตัวของ Juggernaut มีเกราะก็เลยพุ่งชาร์จเข้าใส่ซะเลย ตัวของ Juggernaut Astro Toilet ก็เลยเอามือที่ถือปืน พยายามทุบตัวของ Titan TV Man ครับ แต่ Titan TV Man ก็ใช้จังหวะในการที่โดนทุบง้างดาบขึ้นมาฟันปืนขาด ซึ่ง Juggernaut Astro Toilet ที่ปืนขาดไปแล้ว ก็ใช้กำปั้นนี่เลยครับซัดใส่ตัวของ Titan TV Man เข้าเต็มๆแต่ชะอ้าวต่อยวืด ตัวของ Titan TV Man วาร์ปหนีไปเลยครับ และวาร์ปหนีไปไม่พอนะ โดปืนเข้ามาอีกแหม่ปืนแรงนักเหรอ ขอใช้บ้างสิตามโอ้โห จอแทบฟ้าอีกแล้ว ปืนมันแรงจริงเว้ย ซึ่งพอควันระเบิดหายไปเราจะเห็นว่าตัวของ Juggernaut Astro Toilet คือไฟเริ่มลุกท่วมเลยครับ แถมตัวของ Juggernaut Astro Toilet ยังพูดอีกว่า แกกล้าดียังไงมาใช้เทคโนโลยีของพวกข้า คือตัวของ Titan TV Man ก็ตวงติงคืนเลยครับ โอ้โอ้อย่าร้องไห้เลยนะ งานนี้ตัวของ Juggernaut ที่ได้ยินก็โกรธจัดเลยครับ แต่ก็รู้ว่าตัวเองสู้ไม่ได้ ก็เลยรีบใช้ความเร็วพุ่งหนีไป ส่วนไอ้เจ้ายานรบที่เหลือที่มาก่อนหน้า ก็พยายามยิงถล่มปูพรมเลยครับ บอกเลยว่าโดนเข้าใส่ตัวของพี่ Titan TV Man เข้าเต็มๆเลยนะ แต่ตัวของพี่แกก็ใช้ปืนใหม่ที่ได้มา ชาร์จยิงร่วงไปหนึ่งตัว ก่อนที่ตัวที่ 2 จะพุ่งมาจากด้านหลัง ก็โดนโล่บังเอาไว้ แถมพี่ Titan TV Man ยังจับเอาไว้ได้อีก ก่อนจะเอาดาบเสียบเข้าให้ หัวหลุดมาแล้วยังไม่พอใจ เอาดาบเสียบซ้ำอีกหนึ่งที แถมกลัวไม่ตายครับ ก็เลยเอาแกนกลางเผาย่างสดไปอีกหนึ่งที โอ้ยมันตายตั้งแต่เสียบครั้งแรกแล้วพี่ แต่ดูเหมือนพี่แกยังไม่หนำใจครับพอหัวหายไปแล้ว ก็ทำลายยานทิ้งด้วย โอ้โห จะเอาให้ชัวร์ไปไหนเนี่ย แต่ตอนนี้ก็เหลือเจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้แค่ตัวสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งเจ้านี้ก็สู้ขาดใจดิ้นเลย พยายามยิงรัวๆ แถมพี่ Titan TV Man ก็ไม่หลบด้วยนะ แต่ใช้ควันวาร์ปแล้วเอาแขนของ Detenor Astro Toilet พุ่งเข้าไป เพื่อจับหัวของเจ้า Astro Toilet ครับ จากนั้นก็ตูมตามเลยฮะ ก็จะยิงซ้ำไปอีกหนึ่งที เรียบร้อยครับ เก็บหมดทั้ง 3 ตัวไม่เหลือซาก แถมพอเห็นว่าทางโล่งทางสะดวก พี่แกบอกว่าปืนนี้มันดีเว้ย ขอเก็บไปใช้หน่อยละกัน และในจังหวะนั้นเองครับ ตัวของ Juggernaut Astro Toilet ที่พุ่งมาด้วยความเร็วก็ซัดหน้าตัวของ Titan TV Man เข้าให้กระเด็นไปนอนกองกับพื้นเลยครับ แถมยังตามมาต่อยซ้าย ต่อยขวา แล้วก็ปิดฉากด้วยการทุบเข้าให้ อือหือ คือแรงระเบิดมันแรงมากครับ แรงจนจอฝ้าอีกแล้ว ได้ดูอะไรนอกจากจอฝ้าบ้างวะเนี่ย โอ้โห แล้วดูเหมือนว่าแรงระเบิดครั้งนี้มันจะแรงจริงครับ เพราะพี่ Point of View ของเราคือกระเด็นมาไกลมากๆครับ พอลุกขึ้นยืนมาได้ ตัวของ Juggernaut Astro Toilet ก็ซัดใส่ตัวของพี่ Titan TV Man เข้ารัวๆ โดนย้ำๆซ้ำๆ โดนตุ้มๆตามๆจนจะแบนติดพื้นอยู่เลยครับ แต่ตัวของพี่ Titan TV Man ก็ไม่ยอมครับ ใช้ปืนที่ได้มา พยายามจะยิงสวนกลับไป แต่ดูเหมือนว่าจะยิงไม่โดนครับ ตัวของ Juggernaut Astro Toilet ก็เลยพยายามจะแย่งปืนคืน แต่จังหวะนั้นเลยครับพี่ Titan TV Man ก็เลยยิงซัดสวนใส่มือไปซะเลยตูมซึ่งเอาจริงๆผมว่าแรงระเบิดมันแรงมากนะ แล้ว Juggernaut มันทนได้ยังไงวะเนี่ย แถมยังจะต่อยซ้ำอีก แต่พี่ Titan TV Man คือวาร์ปหนีไปแล้วครับ คือหายไปจนเจ้า Juggernaut หาตัวไม่เจอ งานนี้พี่ Titan TV Man ก็ใช้สูตรเดียวกับเจ้า Juggernaut เลยครับ คือใช้ความเร็วในการโจมตี คือพุ่งมาแบบโคตรเร็วอะมองแทบไม่ทัน เจ้า Juggernaut Astro Toilet ก็งงเป็นไก่ตาแตกเลยครับ ก็จะโดนสวนกลับมาที่ข้างหลังอีกหนึ่งที งานนี้เจ้า Juggernaut ที่โดนโจมตีไปก็กางโล่ขึ้นมากันเอาไว้เลยครับ คือกันไปข้างหน้า แต่ว่าโดนโจมตีด้านข้าง และหลังจากนั้นก็โดนซัดซ้ายขวาซ้ายขวารัวๆ คือบอกเลยว่าไม่ได้ตั้งตัวแน่ๆ และในระหว่างที่เจ้า Juggernaut กำลังโกรธจัด ตัวของมันก็กาง barrier ขึ้นมาพลางมองหาว่าตัวของ Titan TV Man นั้นไปอยู่ไหน ซึ่งตัวของ Titan TV Man ก็มากระโดดเกาะหัวเลยครับ จากนั้นก็ใช้ดาบปักเข้าไปที่หัวเต็มๆ แต่ดูเหมือนมันจะถากไปครับเพราะโดนไปแค่ตา เจ้า Juggernaut Astro Toilet ก็เลยจับตัวของ Titan TV Man ปาทิ้งไปก่อน ซึ่งทั้งสองคนก็จะคุยเย้ยหยันกันอยู่ครับ จนสุดท้ายก็เป็นฝ่ายของ Titan TV Man ที่ใช้กระสุนปืนและยิงใส่ตัวของ Juggernaut Astro Toilet ก่อน ซึ่งเจ้า Juggernaut Astro Toilet ก็หลบได้แบบชิวๆนะครับ ก่อนจะพุ่งเข้ามาต่อยใส่ตัวของ Titan TV Man ซึ่ง Titan TV Man ก็สวนกลับไปด้วยดาบอีก2ที เออ ก็มาดิวะ โดนหนึ่งแต่สวนได้2นะเว้ย ซึ่งหลังจากนั้นก็คือการต่อยแลกหมัดก็รัวๆเลยครับ ต่อยซ้ายฮุกขวาต่อยขวาฮุกซ้าย หมุนตัวไปต่อยหมุนตัวไปมา จนสุดท้ายพี่ Titan TV Man ก็ทนไม่ไหวครับ พยายามจะใช้ปืนยิง แต่ในระยะประชิดขนาดนี้ ก็โดนเจ้า Juggernaut Astro Toilet บีบจนปืนพัง อะไรกันครับเนี่ยแถมยังโดนซัดเข้าให้ ก่อนจะจับทุ่มลงพื้น โอ้โห หลังจากนั้นแหละครับงานหยาบเพราะโดนต่อยคืนรัวๆ แต่ในหมัดสุดท้ายที่เจ้า Juggernaut Astro Toilet จะง้างต่อยมันดันเกิดช็อตขึ้นมาครับ ซึ่งในจังหวะนี้เองทำให้เป็นช่องโหว่ครับ ตัวของพี่ Titan TV Man ก็เลยเอาดาบปักเข้าให้ ก่อนจะฟันเข้าไปที่แขนที่ช็อตเรียบร้อยครับแขนขาด จากนั้นก็ตัดไปที่แขนอีกข้าง ก่อนในครั้งสุดท้าย จะใช้ดาบปักเข้าไปที่หัวเต็ม บอกเลยว่าไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตเลยครับช็อตนี้ และแน่นอนครับว่าพี่ Titan TV Man ของเราไม่เคยย่ามใจครับ หลังจากพี่แกดึงดาบออกมา พี่แกก็ใช้แกนกลางเผาหัวไปอีกรอบ บอกเลยว่าทำเป็นตอตะโกแน่นอน และคราวนี้คือกลัวไม่ตุยครับเรียกได้ว่าเผานานจัดๆคือถ้าเผาขนาดนี้แล้วมันยังไม่ตุยอีกนะ ผมว่ามันเกินไปแล้วโว้ย แต่เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยตัวอะไรมาข้างหลังวะน่าอิฟอายแล้วนั่นมัน G-Man นี่หว่า โอ้โห แล้วมาถึงคือต่อยพี่ Titan TV Man กระเด็นไปเลยครับ แล้วก็ยังมาคุยกับเจ้า Juggernaut Astro Toilet บอกให้มันหนีไปอีก โอ้โห คือโดนจี่ขนาดนั้น โดนเสียบขนาดนั้น ยังไม่ตุย ผมละเหลือจะเชื่อ แล้วก็เจ้า Juggernaut Astro Toilet ก็คือบินหนีไปอย่างเร็วเลยครับ คราวนี้ Titan TV Man ก็โกรธสิครับ ว่า G-Man มายุ่งอะไร ซึ่ง G-Man ที่เพิ่งมา พลังยังเต็มเปี่ยมก็จับพี่ Titan TV Man ทุ่มลงกับพื้นอย่างรวดเร็วเลยครับ แต่ตัวของ G-Man ก็ไม่ได้มาเพื่อต่อสู้กับ Titan TV Man นะครับ ตัวของเขาแค่ขอให้ Titan TV Man ฟังเขาก่อน ยังมีอีกหลายสิ่งที่นายยังไม่เข้าใจ และฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อสู้กับนาย ตัวของ G-Man พยายามหว่านล้อมตัวของ Titan TV Man ครับว่า ตัวของเขายังไม่พร้อมที่จะเจอพลังแท้จริงของพวกแอสโต และพวกเราต้องสามัคคีกันก่อน ไม่งั้นเราตุยเย่แน่ แต่ดูเหมือนว่าในจักรวาลนี้ ตัวของ Titan TV Man จะไม่ได้อยากร่วมมือกับพวก G-Man นะครับ แต่ตัวของ G-Man ก็ได้บอกกลับไปว่า หากนายต้องการช่วยเพื่อนของนาย งั้นนายก็ไม่มีทางเลือก ตัวของพี่ Titan TV Man จะครุ่นคิดอยู่สักพักครับ แต่ในจังหวะที่ครุ่นคิดอยู่ พวก Astro Toilet ก็ยกทัพกันมาอีกเพียบเลยครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมาแค่ 2-3 ตัว อันนี้คือมาเป็นกองทัพของจริงครับ มาเป็น 10 แถมไม่ใช่มาแค่ลูกกระจอกนะครับ คือตัวยักษ์ตัวใหญ่คือมาหมดไหนจะเจดัชเชส Astro Toilet อีก ที่มาถึงก็พูดจายียวนกวนประสาทเลยครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือเจ้า Excellent Astro Toilet ครับ ที่มาเพื่อยื่นข้อเสนอให้พวกพันธมิตรยอมแพ้ แต่มีเหรอครับจะยอมแพ้ เพราะตอนนี้มีควันวาร์ปปรากฏขึ้นด้านข้างของตัวของ Titan TV Man แล้วแหละครับ ซึ่งคนที่โผล่ออกมา บอกเลยว่าหน้าคุ้นๆอย่างนั้นครับนี่เหมือน Avenger Assemble ชัดๆหุ่นยนต์ของปู่วิทย์ขึ้นมาด้วย และแถมจะตัวใหญ่ตัวเล็กขึ้นมากันหมดเลยครับ บอกเลยนะว่าถ้าจะสู้กันตรงนี้ ก็คือกะเอาให้จบกันตรงนี้ไปเลยเลยครับวันนี้มันสเกลขนาดศึก Final Fight แล้วมั้งขาดแค่พวก Titan Cameraman กับ Titan Speakerman แค่นั้นเองครับ โอ้โห แล้วบรรยากาศนี่คือ Avenger Assemble สุดๆ แต่ละตัวคือออกมาจากควันวาร์ปแบบเพียบๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกพันธมิตรหรือว่าพวก Skibidi Toilet ครับ ซึ่งตัวของ G-Man ก็จะประกาศก้องเลยครับว่า การต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นตำนาน พวกเราจะชนะไปด้วยกัน และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ตัวของ Titan TV Man ก็มีอัปเกรดซ่อนอยู่ครับ คือพี่แกเล่นอัปเกรดกลางสนามรบแบบนี้เลย และแถมเอาแขนวาร์ปกลับไปที่ฐาน เพื่อสวมใส่อะไรบางอย่างด้วยครับ โอ้โห แล้วผมบอกเลยนะว่าอย่างเท่ ร่างนี้คือเหมือนเป็นร่างสุดยอดกว่าเมื่อกี้อีก แต่ถ้าคิดว่านี่สุดยอดแล้ว ยังมีมากกว่านี้อีกครับเพราะพี่ Titan TV Man แกเดินเรียกอาวุธออกมา ซึ่งเป็นปืนใหญ่ที่ดูเท่กว่าเดิมมากๆ และดูน่าจะแรงกว่าของเจ้า Juggernaut Astro Toilet หลายขุมเลยครับ และเท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมาพร้อมกับ Twin Blade สีม่วง โอ้โห นี่มันสุดเกินไปแล้วโว้ย แถมยังปิดท้ายด้วยประโยคสุดเท่ว่า มาฆ่าพวกมันให้หมดกันเถอะ ซึ่งฉากก็จบลงไปครับ โอ้โห บอกเลยว่าอลังการงานสร้าง นี่เราพลาดจักรวาลแบบนี้ไปได้ยังไงเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชอบไหมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ